สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นุกมารีวิวของที่ใช้ดีนะคะ และประหยัดด้วยนะคะ นั่นก็คืออเนกประสงค์ราวแขวนผ้าม่านยืดหดได้ค่ะ ซึ่งวิธีการนี้ไม่ต้องเจาะฝาผนังด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนนะคะที่เป็นผู้หญิงทุกคนนะคะ รวมถึงคนที่ไม่มีอุปกรณ์ในการเจาะนะคะ เพื่อจะยึดติดผ้าม่านถูกไหมคะ ซึ่งอันนี้นะคะนุกได้สั่งมาจาก ลาซาด้า วิธีการสั่งนะคะ เพื่อที่จะได้ขนาดที่ถูกต้อง อย่างแรกเราต้องวัดหน้าต่างเราก่อนนะคะ ว่ายาวโดยประมาณเท่าไหร่ และราวอันนี้นะคะจะยืดหดได้แค่ไหน เราจะได้สั่งถูกต้องนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะของนุกเนี่ยนุกวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นุกก็เอา 70 คูณ 120 เซนมานะคะ ซึ่งอยู่ที่ 70 บาท รวมส่งแล้วไม่เกิน 100 บาทนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ นุกบอกเลยว่าแข็งแรงและทนทานดีมากๆนะ นุกมีความรู้สึกว่าสำหรับส่วนตัวเองเนี่ยชอบนะคะ วิธีการของที่แพ็คออกมานะคะ ครั้งแรกที่ได้มาก็จะเป็นนี่เลยค่ะห่อบับเบิ้ลนะคะ จะวุ่นวายกับน้องแมวหน่อยเนาะ เพราะน้องแมวเนี่ยค่อนข้างจะชอบด้วย เวลารีวิวอะไรน้องแมวจะมาแกะด้วยนะคะ เขาก็ห่อมาแน่นหนานะคะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้นะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นราวสีขาวๆสไตล์มินิมอลนะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนุกชอบสีอะไรที่สะอาดตามากๆนะคะ ก็เป็นราวลักษณะอย่างนี้นะคะ มันสามารถยืดหดได้นะคะ ซึ่งเราได้วัดมาแล้วนะ อันนั้นมันก็จะยืดหดได้นะคะ ตามความต้องการเลยนะคะ เราจะให้ยาวขนาดไหนก็ได้ แต่เราควรวัดก่อนและดูว่าสเปคที่เราต้องการเนี่ยมันจะยืดได้ขนาดไหนนะคะ ซึ่งอันนี้ยืดได้เยอะมากๆนะ ทีนี้นะคะ ผ้าอันนี้นุกเย็บเองนะบอกก่อนนะคะ พอดีนุกซื้อช่วงลดราคาใน ลาซาด้า หรือ Shopee ไม่รู้ เป็นผ้าม่านลดราคานะคะ เม็ดละ 25 บาท ก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็เอามาสอดนะคะ มันก็สอดเข้าไปในลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นผ้าม่านง่ายๆนะคะ ซึ่งนุกว่านะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ในการยึดติดนะคะ แล้วก็ต้องการ DIY แบบง่ายๆเลย รวมถึงนะคะ คนที่อยู่คอนโดนะคะ หรือเช่าห้องพักต่างๆ แนะนำเลยอันนี้ดีมากนะคะ เราก็มาติดไว้สองข้างในลักษณะอย่างนี้นะขันนะคะ ให้เข้ากันเลยนะคะ กับช่องหน้าต่างในลักษณะอย่างนี้ มันจะไม่เกะกะอะไรทั้งสิ้นนะคะ และแน่นหนาดีมากๆเลยนะคะ เท่าที่ใช้มาคือยังไม่หล่นอะไรเลยนะคะ และแน่นหนาปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปดูกันนะคะ ซึ่งนุกทิ้งลิงก์นะคะใน ลาซาด้า ให้แล้วนะคะ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ อยากให้นุกรีวิวอะไรของใช้อะไรนะคะ ที่นุกเอฟมา นุกก็จะมารีวิวให้เรื่อยๆนะคะ และใครก็มีอะไรแนะนำหรือใครใช้ตัวนี้แล้ว เม้นบอกนุกมั่งนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้ไหมนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้นุกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ